大家好，今天是1月20号。今天是1月20号。วันนี้วันที่ 20 มกราคมแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะเรียนบทที่ 15 ยังอยู่ที่บท 15 คือบทสุดท้ายของเล่มนี้แล้ว ดีใจเวอร์เวอร์โอเค我们已经学课文พวกเราเรียนบทเรียนไปแล้ว เราเรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะเรียนเชิงสือเชิงสือที่เป็นคำศัพท์นะ แต่ก่อนอื่นเราจะมาบอกก่อนว่าวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะมีทั้งเชิงสือและท้ายบทเราจะฟู่สีอยู่สี เราจะทั้งทบทวน语法ทบทวน语法ก็คือแกรมมาของภาษาจีน เพราะว่า下个星期下个星期อาทิตย์หน้าหรือสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีสอบเก็บคะแนนนะคะ สอบเก็บคะแนน ทั้งหมด 20 คะแนน โดยเราจะใช้ Google Form ในการเก็บคะแนนค่ะ นักเรียนคนไหนไม่อยากเข้าสอบ ไม่เป็นไร เพราะเราจะไม่ให้คะแนนค่ะ <laughs> ตามนั้นนะ ส่วนใครที่ตั้งใจเรียนบทนี้หรือใครที่ตั้งใจเรียนคลิปนี้ ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟัง ตั้งใจจด นักเรียนสามารถสอบ สอบ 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 ได้คะแนนเต็ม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 แน่แน่โอเค ก่อนอื่นที่เราจะยิ่งใหญ่ไปมากกว่านี้ เราจะเรียนเชิงสือของบทที่ 15 ค่ะ打开书吧第一戴戴我戴帽子戴帽子戴แปลว่าสวม ดังนั้นเนี่ย เราต้องสวมอะไรไว้ใช่ปะเราก็戴帽子สวมหมวก小帽小偷拿小帽小偷拿小帽小偷แปลว่าขโมยค่ะ ขโมยเอาหมวกฟางใบหมวกฟาง一位老爷爷挑着一担小帽挑着一担小帽城城上海是一个大城市上海是一个大城市上海นะคะคือเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเฉิงชื่อคือเมืองหวานผีหวานผีซุกซนซุกซนค่ะ猴子很顽皮猴子很顽皮抢抢他突然去抢他的手提包他突然去抢他的手提包เขารีบหรือเขาทันใดนั้นรีบไปที่จะคว้าโฉถีเปาคืออะไรโฉถีเปากระเป๋าสะพายนะคะ กระเป๋าสะพาย ดังนั้นเนี่ยก็คือเอาไปคว้านั่นแหละ หรือเรียกว่าไปแย่งชิงมานะคะ赶忙赶忙老爷爷飞快地捡起小帽赶忙走了赶忙走了好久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 不见很高兴在这里见到你好久好久不见很高兴在这里见到你ตอนแรกเราชื่ออ่านว่า好久好久ใช่ไหมมันเสียงสามเสียงสามดังนั้นเราเลยเปลี่ยนเสียงสามอันแรกให้เป็นเสียงสองใช่ไหมคะก็เป็น好久好久นะคะดังนั้นเนี่ยตอนแรกกับตอนที่สองอันแรกถ้าเกิดเราอ่าน好久好久มันจะอ่านผิดเนาะ好好久แต่เราต้องเปลี่ยนเป็น好久好久好久不见นะคะคำศัพท์บางคำเราซื้อข้ามไปนะเพราะเราจะเรียนใจความหลักเราอยากให้นักเรียนจำและเรียนบทคลิปนี้ฟังแล้วฟังอีกฟังหลายๆรอบก็ได้เพราะว่ามันจะเป็นคลิปสำคัญที่จะทำให้หนูได้20คะแนนในเซี่ยกโจหรือเซี่ยกชิงชีนะคะในอาทิตย์หน้านั่นเอง小时小时我等你了半个小时我等เห็นปะปกติเราจะอ่านว่า我等等พอเป็นเสียงสามกับเสียงสามเราก็เปลี่ยนเป็นเสียงสองเสียงสอง我等你了半个小时我等你了半个小时ฉันรอคุณแล้วครึ่งชั่วโมง半个小时ครึ่งชั่วโมงอ่ะตอนนี้นะคะเราจะมารีวิวเราจะมาทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วเราทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราชื่อจะมาทบทวน grammar หยีฟ้าที่เราเรียนไปแล้วนะคะตั้งแต่ที่เราเรียนที่บ้านนะเริ่มต้นด้วยคำว่าป๋า请你把那个杯子给我请你把那个杯子给我จุดๆๆป๋าตรงนี้บางคนทำการบ้านมาแล้วก็ทำดีแล้วลูกทำถูกต้องแล้วนะป๋าบวกด้วยคำนามป๋าบวกด้วยคำนามเอาอะไรส่งให้ใครส่งให้ใครเราซื้อเขียนเป็น S นะ subject ใครเอาอะไรให้ใคร把电视电锯打开电视打开把打电视ก็เป็นคำนามและบวกด้วยอะไรให้ทำอะไรกับมันก็คือบวก verb เป็น打开เป็น verb อันต่อไป你把这篇课文读一读把这篇这篇คำว่าเพี้ยนนะคะ เป็นลักษณะนามของคำว่า课文ดังนั้น เพี้ยนเราต้องแคร์ไหมมันไม่ได้สำคัญ เราสำคัญตรงนี้คือคำว่า课文把课文读一读ทำอะไรกับ课文นี้读一读อ่านแล้วอ่านอีกทำอะไรกับมันถูกต้องไหม อ่ะคำต่อไป grammar ต่อไปที่เราจะทบทวนคือ grammar ของการบ้านข้อที่2ครั้งที่2ก็คือการใช้点点点ข้างหน้าต้องเป็น adjective ข้างหลังต้องเป็นคำนาม และอะไรที่อยู่ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง 动词นั่นเองยกตัวอย่างเช่น快快点快点走快点走เดินเร็วๆ แล้วก็อะไร慢ถ้าเกิดว่าพูดช้าๆก็เป็น慢点说慢点说ถ้าเราบอกว่าเดินเร็วๆคืออะไรหนึ่งสองสาม快点说快点说ถ้าเราจะบอกว่า พูดช้าๆ慢点说ถ้าเกิดว่า อาทิตย์หน้านะคะ เจอข้อไหนนะที่ไม่ได้เรียงตามเนี้ย หนูติ๊กข้อนั้นเลยว่ามันจะผิด เราซื้ออาจจะมี choice มาให้ แล้วการเรียงประโยคของข้อใดข้อหนึ่งมันอาจจะผิด ให้หนูกาข้อนั้นนะ เราอาจจะบอก <laughs> เราแอบบอกทุกคนอยู่ว่าข้อสอบของเราจะเป็นอะไร เราอยากให้ทุกคนได้คะแนนเต็ม ดังนั้นถ้าใครคิดว่าเพื่อนนะคะ จะไม่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ เรียกลากมันมาฟัง เห็นนะ <laughs> อันต่อไปวิธีการใช้คำว่าโฉงที่แปลว่าตั้งแต่เป็นสาวเป็นเอาไม่ใช่โฉงแปลว่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ตั้งแต่หรือจากไหนเราใช้ได้สองคำคือคำว่าตั้งแต่ หรือคำว่าจากนั่นเอง ทำไมเวลาเริ่มต้นด้วยคำว่าตั้งแต่ปุ๊บจะร้องเพลงตลอด ตั้งแต่บวกกับคำว่าเต้า ตั้งแต่จุดๆถึง เราต้องใช้คำว่าถึง ปึ๊บ ถ้าเราใช้คำว่าตั้งแต่คำว่าถึงนะ แต่ คำศัพท์ของเราตรงนี้เป็นตี้ฝั่งคือสถานที่ แสดงว่าคำว่าโฉงจะเปลี่ยนความหมายเป็นคำว่าจาก และเต้ายังแปลว่าถึงอยู่ดี อันต่อไป นะจากสถานที่ไหนจาก学校从学校到家ดังนั้นพอเทียบเป็นภาษาไทยปุ๊บจะแปลว่าจาก ถ้าเป็น时间เราจะต้องใช้คำว่าตั้งแต่เป็นสาวเป็นกาย อย่าร้องต่อไม่งั้นเดี๋ยวเราจะทบทวนไม่หมด ตั้งแต่เป็นอีกรอบแล้ว 时间มีอะไรบ้าง周六周六คือวันเสาร์九点คือ9โมง一月คือเดือนมกราคม ทั้ง3อันนี้เป็นช่วงเวลาของวันถูกต้องไหมดังนั้นได้หมดเลย อันต่อไป แกมมาของการบ้านที่3จุดๆใช้ชื่อกับใช้คำว่าเตอคือการเน้นย้ำความสำคัญของประโยคนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น他是2012年毕业了他是อันนี้เราใช้อะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญคือเขาเรียนจบเมื่อไหร่毕业แปลว่าเรียนจบปริญญานะ เราเริ่มต้นด้วยประธานก็คือ他ใช่ไหม อันที่สองสิ่งที่ต้องการเน้นย้ำคืออะไร 2012 ปี 2012 เขาเรียนจบ毕业คืออะไร การเรียนจบก็คือกิริยานั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ถ้าในคลิป ถ้าข้อสอบอาทิตย์หน้านะ เราซื้อเรียงไม่ถูกต้อง หรือเราซื้อใช้เตอมาไว้ตรงนี้ ให้นักเรียนกาผิดนะ ให้นักเรียนกาผิด เฮ้ย ถ้าเราจะบอกข้อสอบขนาดนี้แล้วอะแล้วนักเรียนทำไม่ได้เนี่ย เราซื้อไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วนะ โอเคปะ ถ้าใครมีคำถามหรือใครสงสัยให้อีเมลมาหาเราซื้อตรงนี้นะ โอเคไหมอยากให้ทุกคนสอบได้ อยากให้ทุกคนสอบได้ อย่าลืมนะ อ่ะ วันนี้เราเรียนจบแค่นี้ ใครมีอะไรไม่เข้าใจหรือใครมีอะไรสงสัย กรุณาอีเมลมาได้เลย อีเมลเราอยู่ที่นี่นะ อุ้ย <laughs> อย่าลืมจดนะ อีเมลเรายังเป็นอีเมลนี้อยู่ ใครมีอะไรสงสัยอย่าลืมอีเมลมา ข้อสอบมีทั้งหมด 20 ข้อ อยากให้ทุกคนสอบได้ อย่าลืมฟังคลิปนี้กันเยอะๆนะลูก บ๊ายบาย